อะไรโยม <coughs> วันนี้ก็เป็นวันพระ <coughs> คำว่าวันพระคือวันประเสริฐ คือเรามาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล <coughs> เรียกว่าดีกว่าวันธรรมดา วันพระคือวันประเสริฐ วันธรรมสวนะคือวันฟังธรรม ข้าวัดข้าวาที่มีโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า วันอุโบสถ คือข่าวอยู่ โดยศีล มีบางคน ปกติถือศีลห้า พอถึงวันอุโบสถถือศีลโบสถ ศีลไม่เอาส่วนเกิน ไม่กินเกินไม่แต่งตัวเกินไม่นั่งนอนเกิน เรียกว่า ศีลอุโบสถ ชาวพุทธที่เคร่งครัดในพระพุทธศาสนา พอถึงวันพระวันธรรมสวนะวันอุโบสถ บางคนก็นอนวัดเลย อย่าได้ทวนโมก ก็มีคนมานอนวัด วันอุโบสถก็ละลายคนเหมือนกัน วันพรุ่งนี้เป็นวันตายาย การทำบุญตายายเนี่ย เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ว่าจะพอทางปักใต้ ลาจังหวัดชื่อว่าเป็นงานบุญใหญ่ มีสองครั้งด้วยกัน รับตายายส่งตายาย ที่สวนโมก รับตายายมาแล้ว คนมาทำบุญกันหลายร้อยคน แต่ว่าปีนี้ ทางรัฐบาลขอร้องว่า ให้ระวัง ป้องกันโรคโควิด ก็พยายามนั่งกันห่างๆปกติที่สวนโมก วันสำคัญแบบนี้คนมาตักบาตร ปีนี้ก็งดการตักบาตรเพราะคนข้ามมาไกล มาไกลพระ เป็นเอาเป็นโตมาวาง ไว้หน้าพระ เข้าใจว่าหลายร้อยคน เป็นโตที่หน้าอาตมามีอยู่เท่าหนึ่ง นัมเบอร์หกร้อย ปกติคนมาวัดเอาเป็นโตมาเราก็ทำเป็นป้ายเล็กๆเขียนชื่อ ลำดับที่หนึ่ง ถึงห้าร้อยหกร้อย ก็หมายความว่าคนหลายร้อยคน ข้ามาทำบุญ วันตายายที่สวนโบก เราก็สมุย ก็เชื่อว่ามากเหมือนกัน การทำบุญตายายเนี่ยมาจาก พระพุทธศาสนา ตั้งแต่สมัยพุทธกาล เนื่องจากพระเจ้าพิมพิสาร ต้องการจะทำบุญอุทิศให้ญาติ ของพระองค์ พระเจ้าพิมพิสารนี่เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ศรัทธาเลื่อมใสต่อพระพุทธศาสนา เป็นอย่างยิ่ง แต่ถูกพระเจ้าอชาตศัตรูปลงพระชน เนื่องจาก เนื่องจากต้องการ ราชสมบัติ เร็วเกินไป เกรงว่า พระเจ้าพิมพิสารจะไม่มอบราชสมบัติให้ หาวิธีทรมานที่เอาไปขังคุก ใช้มีดโกนกรีดควาดพระบาทควาดเท้าให้เดินไม่ได้ แต่ว่าพระเจ้าพิมพิสารตลอดเวลา นึกถึงพระพุทธเจ้า สุดท้ายก็ สวรรคตพระเจ้าพิมพิสาร ประวัติของพระเจ้าพิมพิสารก็น่าสนใจ ตอนที่ พระโพธิสัตว์สิทธัตถะคือพระพุทธเจ้าของเรา เสด็จออกบวช ก็ไปประทับอยู่ที่สวน ราชอุทยานของพระเจ้าพิมพิสาร วันนั้นพระเจ้าพิมพิสารจะเสด็จ ประพาสราชอุทยาน ก็มีพนักงานมาบอกว่า มีสมณะนุ่ม ไม่เคยเห็นมาก่อน มาพักอยู่ในสวน พระเจ้าพิมพิสารก็ไปห้าทันทีก็ไปถามว่าเป็นใครมาจากไหน พระเจ้าพิมพิสารทีแรก ก็คิดว่า คงจะ มีญาติคนใดคนหนึ่ง ต้องการจะ ชิงราชสมบัติ เป็นเหตุให้พระโพธิสัตว์สิทธัตถะ ออกบวช พระเจ้าพิมพิสารก็ชวนอยู่ใน ประเทศของพระองค์แบ่ง ประเทศให้คนละครึ่ง พระพุทธเจ้าตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์พระองค์บอกว่า ที่ออกบวชไม่ใช่ต้องการราชสมบัติ พระเจ้าพิมพิสารก็ศรัทธา ว่าถ้าพบสิ่งที่พระองค์ต้องการให้กลับมาโปรดด้วย หลังจากพระเจ้าตรัสรู้แล้ว ก็มาโปรดพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสาร ว่าพระพุทธเจ้ามีบริวารถึง สิบสองนหุต นหุตก็เท่ากับหมื่นสิบสองหมื่น พระเจ้าแสดงธรรม ให้บริษัทของพระเจ้าพิมพิสารกวังก็ได้บรรลุธรรม สิบเอ็ดส่วน เรียกว่าได้เป็นพระอริยเจ้าระดับโสดาบัน อีกส่วนหนึ่งประมาณหมื่น ไม่สามารถจะ ได้บรรลุได้ แต่ว่าตั้งมั่นอยู่ใน พระรัตนตรัย ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารต้องการจะ ทำบุญอุทิศให้ญาติ พระเจ้าก็บอกวิธี เนี่ยจึงเกิด พิธีทำบุญตายาย ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลจนกระทั่งบัดนี้ อันเราชาวพุทธควรจะรู้ว่าพุทธศาสนาเนี่ย มันมีกี่ชั้น มันมีหลายชั้น หนึ่งศาสนาวัตถุ วัดวาอารามโบสถ์วิหาร พระเจดีย์พระสถูป วัตถุเหล่านี้เขาเรียกศาสนาวัตถุ ศาสนาพิธี ชาวพุทธทำไรก็ต้องมีพิธี จะรับศีลจะถวายทาน พิธีเนี่ย คือทำให้คนเนี่ย มีสติสัมปชัญญะ เตรียมเนื้อเตรียมตัว ทำให้จิตใจมันอ่อนโยน เรื่องพิธีเนี่ยไม่ใช่เป็นของเล็กน้อย พุทธศาสนานิกายเซน ไม่ได้จัดดอกไม้ ก็ต้องจัดอย่างมีสติสัมปชัญญะ อย่างมีสมาธิ อันพิธีทางศาสนานี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ต้องรักษาไว้ ศาสนาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ต้องช่วยกันจดจำ ช่วยกันนำ มาปฏิบัติ เพราะนั้นถึงวันพระ วันธรรมสวนะ ญาติโยมทั่วไปที่อยู่ที่บ้านที่เรือน ไม่ค่อยมีเวลา จะอ่านหนังสือ ศึกษาธรรมะ ของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์มีเวลามาก ก็เทศนาสั่งสอนให้ชาวบ้านฟังเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้ มาพูดให้ญาติโยมเข้าใจ จึงเรียกว่าวันธรรมสวนะ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นสิ่งประเสริฐ เราประพฤติปฏิบัติตามจะแก้ปัญหา ในชีวิตได้ดับทุกข์ได้ สำคัญรุศาสนาปฏิบัติ เรารู้ว่าทำทานเป็นอย่างนี้อย่างนี้รักษาศีลเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เจริญสมาธิภาวนาเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่เคยปฏิบัติ มันก็ไม่รู้ ว่าที่เขาให้ทานที่เขารักษาศีลเขาเจริญภาวนา ได้พ้นอย่างไร มันไม่รู้ อย่างคนที่เคยไม่เคยใช้บาตรปะนี้ จะไม่รู้สึกว่าใช้บาตรมีประโยชน์อย่างไร การทำทานเนี่ย ก็ช่วยเหลือผู้อื่น อย่างชาวบ้านที่ใช้บาตรพระ เขาจะอิ่มใจ ให้อาหารแก่พระ ชาวบ้านก็อิ่มใจ เอาไปนึกระลึกถึง ก็ทำให้เกิดปีติ การให้ทานเนี่ย มันจึงมีประโยชน์ ต้องปฏิบัติลงไปจริงๆถ้าเราไม่เคยปฏิบัติเราจะไม่รู้สึก การปฏิบัติเนี่ยไม่ว่าทานไม่ว่าศีล ไม่ว่าภาวนา ถ้าไม่ปฏิบัติ มันก็ไม่เกิดผล ศาสนาปฏิบัติ จะมีความสำคัญมาก ศาสนาปฏิเวท ได้รับผลจากการปฏิบัติ นั้นการทำบุญในพระพุทธศาสนาเนี่ย พระเจ้าสอนเอาไว้มีอยู่สามขั้นด้วยกัน ทำบุญด้วยการให้ทาน ทำบุญด้วยการรักษาศีล ทำบุญด้วยการเจริญภาวนา ภาวนานี่ถือว่า มีความสำคัญ แต่ว่าภาวนานี้ขยายไป ได้หลายอย่าง หนึ่งกายภาวนา ใช้ร่างกายใช้เรี่ยวแรงของเราทำประโยชน์นั่นนี่ เช่นกวาดวัด ทำความสะอาด โรงอาหารห้องน้ำห้องส้วม ขณะที่ทำมีความพอใจ ที่เราทำเพื่อจะเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น อาตมามาที่ที่ป่าภาวัน เห็นญาติโยมช่วยกันเที่ยวตลาดทำโน่นทำนี้สวยงาม นี่ก็อยู่ในกายภาวนานั่นเอง ถ้าต่างคนต่างมาอยู่แต่ไม่ใจใช่ ที่ต่างๆก็เกิดขึ้นไม่ได้ กายภาวนานี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วศีลภาวนา อบรมไม่มีศีล อาทิตย์สถานที่ปฏิบัติธรรมคนต้องเคร่งครัด ในวินัยมีศีล จิตภาวนาอบรมจิตอบรมสมาธิ ปัญญาภาวนา อบรมปัญญา เพราะนั้นที่ปาภาวัน เกิดขึ้นมาได้ เจริญขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัย คนที่มีจิต เป็นบุญเป็นกุศลช่วยเหลือกันมากมาย นี่กำลังจะพิมพ์รายชื่อ ของบุคคลเหล่านี้โยมที่วันบอกว่าประมาณสองพันกว่าราย อยู่ข้างนอกบาง อยู่ที่เกาะสมุยบาง ได้ช่วยเหลือที่ป่าภาวัน เจริญมาถึงขนาดนี้ ก็ต้องขอขอบใจบรรดาญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง อย่างคืนนี้ถือว่าเป็นเกียรติ สมเด็จ วัดไตรมิตรท่านจะมาพักที่นี่ กลางคืนที่นี่ถือว่าเป็นเกียรติมากๆวัดในเกาะสมุยก็เยอะ ท่านเลือกมาพักที่นี่ถือว่าเป็นเกียรติ ที่นี่ไม่ได้เป็นวัด เป็นมูลนิธิ ท่านมามาพักที่นี่เพราะตอนเช้าต้องการจะไปทอดผ้าป่า ที่วิทยาลัย เพราะนั้นที่ป่าภาวัน เป็นที่ปฏิบัติธรรม ญาติโยมมาอยู่ที่นี่ก็ทนใจ การทำบุญ ให้มันครบหลักสูตร ให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนา อย่างฝรั่งที่มาอบรมเนี่ย ก็ไม่เคยสนใจเรื่องศาสนาพิธี พิธีกรรมต่างๆฝรั่งไม่เคยสนใจ แต่ฝรั่งสนใจเรื่องฝึกสมาธิ ที่ปาภาวันเราทำสถานที่สะดวก ที่เดินจงกรม ที่พักที่อยู่ห้องน้ำห้องรวม ให้สะดวกพอสมควร เขาก็พอใจมาปฏิบัติธรรมที่นี่ เนี่ยที่ผ่านมาก็ มีชาวต่างประเทศ เข้ามาใจที่นี้มาคิดว่า ไม่น้อยกว่าหมื่นกว่าคนแล้ว ถ้าเราไม่ช่วยกันทำ ก็คงไม่มีโอกาส ที่ให้ชาวต่างประเทศ ได้มาปฏิบัติธรรมแบบนี้ พอดีช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤต ทั้งโลกเลย เดือดร้อนกันทั้งโลกโดยเฉพาะเกาะสมุย ธุรกิจ ท่องเที่ยว รายได้หลักอยู่ที่การท่องเที่ยว เมื่อชาวต่างประเทศไม่เข้ามา คนก็เดือดร้อนกันมาก แต่สำหรับเราชาวพุทธเนี่ย กลับเป็นประโยชน์ จะได้พิจารณา ถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระเจ้าตรัสว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงมันไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง มันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะได้ เชื่อมั่นในศรัทธา ว่าคำสอนของพระเจ้านี่เป็นคำสอนที่จริง องค์ตรัสอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น วันนี้ญาติโยมก็ มาทำบุญวันพระที่นี้ ตอนเช้าก็ไปทำบุญตายาย ก็จะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้ปู่ย่าตายาย มาพูดที่ส่วนโมก ในวันตายาย ว่าตายายมีสองประเภท ตายายที่ล่วงลับไปแล้ว ประเภทหนึ่ง ประเภทที่สองตายายที่ยังมีชีวิตอยู่ อยู่ที่บ้านที่เรือนของเรา ในสองประเภทนี้ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทเหมือนกัน ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วแต่เป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ ชอบบุญชอบกุศล ตายายประเภทนี้เราไม่จำเป็น ต้องทำบุญอุทิศไปให้เพราะท่านช่วยตัวเองได้ แต่เราควรจะปฏิบัติตามปู่ย่าตายาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นปู่ย่าตายายของเจ้าพุทธเหมือนกัน พระเจ้าเรียกพุทธบริษัทว่าสมณะสักยะปุตติยะ ชาวพุทธทุกคน เป็นบุตรของพระพุทธเจ้า พระเจ้านี่เป็นปู่ย่าตายายของเรา ที่พระองค์ ได้ค้นพบธรรมะ เราก็ ประพฤติปฏิบัติตาม ส่วนปู่ย่าตายาย ที่ตกระกำลำบาก เพราะว่าไม่มีคุณธรรมที่เพียงพอ อย่างไรก็ดีท่านก็เป็น ปู่ย่าตายายของเรา เราก็ทำบุญอุทิศให้ ที่เราทำบุญอุทิศให้ปู่ย่าตายายคือปู่ย่าตายายประเภทนี้ ปู่ย่าตายายที่ยังมีชีวิตอยู่ที่บ้านที่เรือน ก็เช่นเดียวกัน ปู่ย่าตายายที่มีคุณธรรม โลล้านก็รัก เพราะพ่อแม่ปู่ย่าตายายมีคุณธรรม นะครับปู่ย่าตายายบางคนไม่เอาไหน กินเหล้าเมายา ไม่ได้ทำประโยชน์ โลล้านก็ไม่เคยชอบ ไม่ได้สร้างทรัพย์สินเอาไว้เพื่อโลเพื่อล้าน ตายไปโลล้านก็ไม่ค่อย สนใจ ให้การดีในฐานะที่ท่านเป็นปู่ย่าตายายของเรา เราก็ต้องตอบแทน เรียกว่ากตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา เรียกว่าคนดีคือกตัญญูกตเวที เพราะนั้นวันนี้โยมมาทำบุญ วันพระวันธรรมสวนะ วันอุปทศแค่นี้ ก็ให้ทำบุญครบหลักสูตร ทำบุญโดยการให้ทานโยมก็เตรียมอาหารข้าวว่านมาแล้ว ทำบุญโดยการรักษาที่กระดับศีลไปแล้วต้องก็ไปปฏิบัติ ยังเหลือแต่ภาวนา อันต่อไปนี้การนั่งภาวนา ลมหายใจเข้าออกเป็นสิ่ง ที่ประเสริฐที่สุด ถ้าเราไม่มีลมหายใจเข้าออกเราอยู่ไม่ได้ ก็รีบใช้จ้ะ ต่อไปข้างหน้า จะไม่มีลมหายใจเข้าออกก็คือตาย เพราะนั้นก็ใช้ลมหายใจเข้าจิตอยู่กับลมหายใจเข้าออก ระลึกให้ได้ว่าพระพุทธเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ใช้ลมหายใจเข้าออกของพระองค์เป็นเครื่องมือ พอจิตมีสมาธิกับพิจารณา เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่นอน ชีวิตของบุคคล ทรัพย์สินข้าวของเงินทอง จึงเกิดไวรัสโควิดเหล่านี้ก็คือความไม่แน่นอน ของสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่มีไรเป็นของเรา ถ้าใครทำได้อย่างนี้เอาวิกฤตเป็นโอกาส เนี่ยมาก็พูดบ่อยมากเรื่องนี้ พระโยมก็ปฏิบัติกันนิดหน่อยที่ห้านาที